มาดูขั้นตอนการทำนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ Daft Punk Helmet นะครับ เพื่อมาปริ้นกับเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ จะเป็นไฟล์ dot เอ่อ เอส ที แอล นะครับ เมื่อพิมพ์ออกมาแล้วก็ ให้มา ประกบนะครับ ตรงนี้ขั้นตอนการต่อ เส้นไฟนะครับ ก็คือ จะเป็นตามรูปนี้นะครับ หรือเพื่อนๆไปซื้อ แผง แอล อี ดี สำเร็จรูปมาก็ได้นะครับ ตามในรูปนี้นะครับ มีขายตามเว็บของ Alibaba นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบอร์ด control นะครับ ผมใช้บอร์ด control ป้ายไฟวิ่งที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป มันก็ เป็นบอร์ดรุ่น ที เอฟ เอ สอง นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีแผ่น ซี ดี มาให้ก็จะมีซอฟต์แวร์ลงในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ จะสามารถส่งสัญญาณ โปรแกรมเข้ามา ข้อความเข้ามาในบอร์ดตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งสะดวกนะครับ ไม่ต้องมาทำบอร์ด control เองนะฮะ ส่วนแผง แอล อี ดี เนี่ยต้องต้องทำเองนะครับ ก็ ก็ต้องต่อแบบ แอล อี ดี แบบ matrix นะครับ ก็ แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะใช้กี่พิกเซล แต่หมวกตัวนี้ผม ใช้ขนาด แปดคูณสามสิบสอง พิกเซลนะครับ ก็ ใช้หลักหลักการสแกน หนึ่งต่อแปด นะครับ ซึ่ง เมื่อเพื่อนๆต่อขั้วบวกขั้วลบแล้วเนี่ย ก็ต่อ สายสัญญาณอย่างในรูปที่ผมส่งให้ดูนะครับ อันนี้ก็ จะเห็นว่า ผมได้ทำโปรแกรมไว้บ้างแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ผม ต่อสายสัญญาณกลับกลับข้างกันนะครับผม คือสแกน จากบนลงล่างเนี่ย ต่อสายสัญญาณผิดจากสแกนจากบนลงล่างจากทำเป็นล่างขึ้นบนนะครับ ก็ ผิดนิดหน่อย อันนี้บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูขั้นตอน การ burn โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง โปรแกรมข้อความบนหมวกให้ดูนะครับว่า จะออกมาเป็นยังไง อันนี้ผมทำเสร็จไว้ สองถึงสาม ใบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองโปรแกรมให้ดู จริงๆถ้าเพื่อนๆซื้อวงจรมานะครับผม วงจรที่ผมให้ดูข้างต้นเนี่ย มันจะมีแผ่น ซี ดี โปรแกรมมาให้นะครับ ก็ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยเอาแผ่น ซี ดี ตัวนั้นอ่ะ มันจะเป็นซอฟต์แวร์นะครับ ที่สามารถ burn โปรแกรมข้อความเข้าไปในหมวกนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็ ให้มาให้เพื่อนๆเนี่ย มาที่ Panel Setup นะครับ แล้วก็ป้อน password password ตัวนี้มันจะเป็นหนึ่งหกแปดนะครับ เป็นโปรแกรมจีนนะครับ ก็ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะ เป็นชื่อของบอร์ด ชื่อรุ่นบอร์ดนะครับผม แล้วก็ผมเซต เซตตัว พิกเซลในแนวนอนเนี่ย แล้วก็ในแนวบนล่างเนี่ยแปดพิกเซลนะครับ ผมใช้ต่อวงจรเนี่ยสแกนหนึ่งต่อแปดนะครับ ก็ให้ให้เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Setup นะครับ เพื่อเพื่อฝังโปรแกรมไว้ในบอร์ด control นะครับ แล้วก็ปิดไป เดี๋ยวผมทำ New Project ให้ดูนะครับ ก็ เมื่อได้อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆอยากจะใส่สมมุติว่าเป็น เป็น text นะครับ เป็นข้อความอย่างนี้ครับ เราก็มาที่คำว่า text นะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับผมแอดมาเกิน ก็เมื่อได้ text แล้วนะครับ ก็ สามารถพิมพ์ได้นะครับ ก็ผมจะ พิมพ์เป็นชื่อช่องของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อ่า ส่งข้อความไปที่หมวกนะครับ ให้กดคำว่า ให้กดคำว่า send ตรงนี้นะครับ มันก็จะส่ง ข้อความไปที่หมวกนะครับ ครับ ข้อความก็ไปแล้วนะครับผม ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ข้อความมันช้านะครับ ก็คือมาปรับที่ตรงนี้นะครับ สมมุติผมปรับไว้สปีดช้านะครับ เนี่ยครับ ก็จะช้าลงนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามัน มัน มันก็เท่แหละครับผม มันก็เท่ เท่อยู่นะ
ไม่เต้นหน่อย
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมนะครับ ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ขอบคุณครับ